สวัสดีทุกคนอ เว็บไซต์ในการติดต่อ GURU.Markets ขอบคุณมากที่ช่วยเรา แบบฟอร์มช่วยเหลือในคำอธิบายของวิดีโอนี้ ตอนนี้เราจะเปรียบเทียบตัวบ่งชี้พื้นฐานของบริษัทในปัจจุบัน AbbVie Incorporated Ticker ABBV การตรวจสอบนี้อิงตามข้อมูลปัจจุบันณเวลานั้น วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ โดยการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Abbvie Incorporated อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Pharma Holding มีองค์กร หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แห่งเข้าร่วมในการเปรียบเทียบซึ่งเป็นตัวแทนมาก เริ่มจากข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน ต่อไปอีกเล็กน้อยเราจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ละพารามิเตอร์ หากจำเป็นคุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ เราขอแนะนำให้ศึกษาแต่ละพารามิเตอร์ของบริษัทที่กำลังศึกษาให้ละเอียดยิ่งขึ้น คุณสามารถดูตารางที่มีโครงสร้าง ticker ได้โดยใช้ลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ โปรดแชร์ลิงก์ไปยังวิดีโอนี้กับเพื่อนของคุณ เอาล่ะเพื่อนในที่สุดเราก็จะเริ่มแล้ว มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Abbvie Incorporated มีมูลค่า สองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดประเภทย่อยที่ สามพันสองร้อยห้าสิบหก พันล้านดอลลาร์ Abbvie Incorporated คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ แปดจุดแปดสามหก เป็นหนึ่งในบริษัทขนาดกลางประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเก้าห้า พันล้านดอลลาร์ มูลค่าตามงบดุลของหมวดย่อยอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก พันล้านดอลลาร์ Abbvie Incorporated คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ หนึ่งจุดหกสามห้า โดยการเปรียบเทียบหุ้นที่ครอบครองในตลาดหลักทรัพย์และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุล เราจะเห็นได้ดังต่อไปนี้ แบ่งปัน Abbvie Incorporated ในหมวดย่อยกรณีประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเท่ากับร้อยละ แปดจุดแปดสามหก การใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลคือ หนึ่งจุดหกสามห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทและมูลค่าตามบัญชีของหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน การประเมินบริษัทโดยรวม Abbvie Incorporated จะแสดงให้เห็นในตอนท้ายของการทบทวน โปรดทบทวนความคืบหน้าของการศึกษาอย่างครบถ้วน ภาระหนี้ขององค์กรมีมูลค่า เจ็ดสิบสามจุดสี่สองหก พันล้านดอลลาร์ หนี้สินต่อการแปลงสภาพเป็นทุนในงบดุลคิดเป็นร้อยละ เก้าร้อยยี่สิบสามจุดหก ของเงินทุน คะแนนสำหรับระดับหนี้สินทางการเงินของบริษัท แย่มาก ลบสองคะแนน ราคาตลาดของบริษัทต่อยอดกำไรคือ สี่สิบแปดจุดห้า ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยที่ ห้าสิบสองจุดเก้า ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยถึง แปดเปอร์เซ็นต์ การประมาณมูลค่าตลาดต่อกำไรโดยเปรียบเทียบกับบริษัทในประเภทย่อย ดี หนึ่ง คะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ รายได้ล่วงหน้าในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าปัจจุบันถึงร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดหนึ่ง การประเมินตัวบ่งชี้กำไรในอนาคตที่คาดหวังโดยเปรียบเทียบกับในหมวดย่อย ดี หนึ่ง คะแนน ราคาของบริษัทต่อยอดรายได้คือ ห้าจุดสาม ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ ห้าจุดห้า และต่ำกว่าในหมวดหมู่ย่อย สี่เปอร์เซ็นต์ การประเมินราคาตลาดของบริษัทต่อรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน รายรับในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ รายได้ในอนาคตในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าตอนนี้ถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ การประเมินปริมาณการขายในอนาคตโดยประมาณโดยเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี หนึ่ง คะแนน อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ร้อยละ สิบจุดเก้า โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยที่ร้อยละ สิบจุดห้า ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ การประเมินความสามารถในการทำกำไรจากการขายเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ ห้าจุดเจ็ดสามเก้า ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ข้อเท็จจริงนี้สะท้อนถึงความไม่สมดุลของราคาแลกเปลี่ยนในปัจจุบันขององค์กร Abbvie Incorporated อาจจะไปสู่การตีราคาใหม่ จำนวนเงินทุนสำหรับพนักงานแต่ละคนขององค์กรเท่ากับ ห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ และสำหรับหมวดหมู่ย่อย สามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและประสิทธิภาพขององค์กรคือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ การประมาณมูลค่าตลาดทุนต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ทนได้ ศูนย์คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย เจ็ดสิบจุดหก พันดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การประมาณกำไรของพนักงานบริษัทแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งรายได้ต่อพนักงานบริษัทอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ตามหมวดหมู่ย่อย หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การประมาณรายได้ต่อพนักงานแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน หุ้นเพื่อขายคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดแปด โดยมีค่าเฉลี่ยหมวดย่อยอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดจุดสอง นี่เป็นตัวบ่งชี้ความเสี่ยงในการบีบระยะสั้น ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค RSI สิบสี่ แสดงระดับร้อยละ สี่สิบห้า ให้กับบริษัท Abbvie Incorporated ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับนี้จะอยู่ที่ประมาณร้อยละ ห้าสิบ โดยเฉลี่ยแล้วหลักทรัพย์ประเภทย่อยจะมีการเสนอราคาใกล้เคียงกับหุ้นของบริษัท Abbvie Incorporated เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นของบริษัท Abbvie Incorporated และการแชร์หมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นว่าหุ้นในรอบ สิบสอง เดือนนั้น Abbvie Incorporated มีพลวัตร้อยละ สิบสองจุดสาม เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อยร้อยละ สิบจุดสาม นี่ไม่ได้พูดอะไรอย่างชัดเจน แต่เราต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ด้วย ก่อนที่จะประกาศเกรดสุดท้ายเราขอความกรุณาทำการประเมินของคุณ Abbvie Incorporated ในความคิดเห็นของวิดีโอนี้ เราอ่านความคิดเห็นทั้งหมดและพยายามตอบทุกคำตอบในความคิดเห็น คำตอบของคุณในความคิดเห็นมีส่วนอย่างมากต่อการแพร่กระจายของโครงการ GURU.Market ผลลัพธ์ สองจากสิบ คะแนนผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือลบ หนึ่งจุดหก คะแนนหากคุณมองให้กว้างมากภายในตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวม เราสังเกตได้ว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดหุ้นโดยรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม คะแนน เทียบกับคะแนนของบริษัท สอง คะแนน Abbvie Incorporated มาดูตารางการสั่งซื้อกันใครๆก็ใช้ได้ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ทั้งหมดโดยข้อมูลการประเมินมูลค่าหุ้นและระบบอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและฟรีอย่างแน่นอนลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ขึ้นอยู่กับการประเมินมูลค่าหุ้น Abbvie Incorporated ข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU.Markets มีการตัดสินใจ อย่าเปิดข้อตกลงเนื่องจาก Abbvie Incorporated เป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงเกินไปในประเภทย่อย ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมวิดีโอนี้และใช้บริการระบบข้อมูลจาก GURU.Markets คุณคือผู้ชมที่ดีที่สุดในโลก